สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับก็มาในคดีฟ้องนะฮะผิดสัญญาร่วมลงทุนนะครับทุนทรัพย์สองล้านสี่แสนบาทนะครับวันนี้ก็เป็นทนายโจทก์นะครับ วันนี้นัดแรกนะครับนัดขึ้นศาลนะฟ้องไปทั้งหมดมีจำเลยสี่คนด้วยกันนะครับจำเลยที่หนึ่ง สองแล้วก็จำเลยที่สี่เนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การนะครับก็คือไม่ได้ยื่นคำให้การเข้ามานะครับแล้วก็ทางทนายเจนะครับก็ยื่นคำร้องนะครับขอให้ศาลเนี่ยสั่งให้โจทก์ชนะคดีโดยจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การนะครับแล้วก็มีจำเลยที่สามนะครับ แต่งทนายเข้ามาแล้วก็ยื่นคำให้การเข้ามานะครับโดยอ้างว่าจำเลยที่สามเนี่ยไม่มีนิติสัมพันธ์กับทางโจทก์นะครับแล้วก็ทางโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องนะก็ไม่ได้ปฏิเสธในส่วนของเรื่องตัวเลขนะครับที่ผมฟ้องไปจำนวนสองล้านสี่นะครับ สู้คดีว่าทางผมไม่มีอำนาจฟ้องเขานะครับเพราะว่าไม่มีนิติสัมพันธ์ต่อกันอย่างที่เรียนไปข้างต้นนะครับ เดี๋ยวก็นัดสืบพยานอีกทีกัน เป็นปีหน้าเลยนะครับเดือนมกราคมนะครับแต่ว่าเดือนตุลาคมเนี่ยก็จะมาเจรจาไกล่เกลี่ยกันดูก่อนลองดูว่าเอ่อจะมียอดไหนอะไรยังไงที่สามารถคืนหรือว่า สามารถแบ่งจ่ายผ่อนชำระกันได้บ้างนะครับถ้าคืนกันไม่ได้ก็เข้าสู่กระบวนการสืบพยานกันต่อไปนะครับแต่ว่าจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองจำเลยที่สี่ไม่ได้ยื่นคำให้การอะไรเข้ามาก็ขาดนัดยื่นคำให้การเรียบร้อยเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องไปดำเนินการ สืบทรัพย์บังคับคดีต่อไปนะครับตามยอดที่ ฟ้องไปนะครับแล้วก็ศาลก็น่าจะพิพากษาให้เต็มจำนวนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตในส่วนของคดีที่ดำเนินการฟ้องไปเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับท่านใดที่มีปัญหานะครับไปร่วมลงทุนนะแล้วไม่ได้เงินคืนนะครับหรือเอ่อมีการกู้ยืมกันในลักษณะที่เอาการลงทุนมาอ้างเนี่ยนะครับก็สามารถดำเนินการฟ้องได้ถ้าใครที่อยากจะฟ้องหรือมีปัญหาในลักษณะนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามหรือส่งรายละเอียดเข้ามาได้นะครับทักมาทางข้อความหรือจะโทรผ่านเบอร์ก็ได้นะครับเข้าไปหน้าโปรไฟล์ของทางทนายเจนะครับหรือถ้าจะนัดปรึกษาก็สามารถ สอบถามวันนัดของทางทนายเจได้นะครับแต่ว่าถ้านัดปรึกษาก็จะมีค่าบริการในการให้คำปรึกษานะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ